สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนครับผมพ่อกับบ่าวแท้นะครับฟอร์ดพระนคร Channel ครับผมมื้อนี้จิพามาชมรีวิวนะครับผมรถคันข้างหลังนะครับเป็น Next Gen Wildtrak ใหม่ล่าสุดครับผมเครื่องยนต์ของเขานะครับผมอยู่ 210 แรงม้านะครับผม 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียวครับผมจะแต่งแบบใดจะสวยงามขนาดใดไปชมกันไปเลยครับผมตัวนี้ครับผมจะแต่งกระจังหน้าแบบทรง Raptor ใหม่ล่าสุดนะครับผมมี ไฟ mini LED ให้ 3 ดวงพร้อมครับผมเปลี่ยนใหม่ล่าสุดเห็นไหมครับผมรอป่ะครับผมโอ้มักหลายครับตัวนี้ครับสุดยอดครับผม คันนี้บอกแล้วครับผมว่าคันนี้แต่งแบบรอแต่เล้าใจคนวะ <laughs> มากระจังหน้านะครับผมโอ้โทษที่ครับ กันชนหน้านะครับเป็น Hamer นะครับผมใหม่ล่าสุดคือกันครับผมมีไฟ LED ให้พร้อมครับผม ข้างๆนะครับผมไฟ daylight พร้อมครับผมเรียบร้อยมีเซ็นเซอร์จากโรงงานที่ติดตั้งจากอันเก่ามาใส่อันใหม่ให้พร้อมครับผมมีหูลากจูงให้พร้อมครับผมตัวนี้ลากฮอด18ล้อได้ผมว่าสุดยอดมากหลาย <laughs> ข้างล่างครับผมเป็นกันกระแทกข้างๆกันแข้งเนาะครับผมตอนนี้ป้องกันเวลาสายลุยครับมีหินมีหยังกระเด็นใส่ก็สามารถ safe ป้องกันได้ดีเลยทีเดียวครับผมมาเบิ่งด้านข้างครับด้านข้างก็จะมีครอบไฟหน้าให้พร้อมครับเป็นสีดำด้านนะครับคำว่า Ranger ครับผมเนี่ยมีให้เรียบร้อยครับผมงามบ่ครับผมโอ้ยมักหลายแบบนี้สุดยอดเพิ่นว่า มาเบิ่งด้านข้างเลยครับด้านข้างนี่ก็ที่ใส่ซุ้มล้อให้พร้อมนะครับผมเป็น6นิ้วครับซุ้มล้อเขาสามารถเปลี่ยนได้ครับบ่แม่นว่าสิเป็นแบบลายมุดแบบเรียบแบบฟันเฟืองครับผมอันนี้ลูกค้าเลือกแบบนี้ครับผมบอกว่าแบบนี้มักหลายงามลงโตแบบสุดยอดเลยเพิ่นว่าโอ้มักหลาย <laughs> ตัวนี้ครับ สำหรับยางครับผมคันนี้ยกขึ้น2นิ้วได้บ่แม่นยกมือขึ้น2นิ้วได้ครับยกขึ้นยกรถนะครับผมขึ้น2นิ้วแล้วก็มีปีกนกบ่แม่นปีกนกพิราบนะครับผมนี่ปีกนก Profender ครับผมหรือว่าปีกนกรุ่นไหนก็ได้ครับผมเขาเรียกว่าปั๊บแปดเนาะตัวนี้ครับผมก็ใส่ กันแท่งครับผมเขาเรียกเอิ้นว่ากันแท่งละมั้งครับผมว่านะ <laughs> ครับโชคมีโชคความครับผมขนาดยางครับตัวเนี้ย ขนาดยางของเฮาก็คือ oversize นะครับผม33 12.5 R20 ครับผมนี่ก็คือขอบ 20 แม็กเขาสามารถเลือกไล่ได้นะครับตามที่เขาต้องการครับบ่แม่นไล่พี่เป็นร้อยไล่ครับสามารถเลือกได้ครับ บอกมาได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับผมโอ้ด้านข้างครับก็มีติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับก็คือขนาดฟิล์มตัวนี้ที่ติดให้ก็60 รอบคันหน้าเต็ม60 รอบคัน60ครับผมตัวนี้งามครับผมโอ้สุดยอดใส่กันทรงกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วหลังคามีจากโรงงานเลยครับผม ถ้วยรองมือจับครับตัวนี้ก็คือกันลงกันลอยนะครับผมเวลา อยู่กระเป๋าหรือว่ามีคุณจงคุณแจก็สามารถกันลอยได้เลยทีเดียวครับผมด้านข้างครับผมด้านข้างนี้เพิ่นบอกว่า สุดยอดแฮงครับเป็นบันไดข้างที่ซับแรงกระแทกเวลากระชนขนาดข้างๆเนาะมันจะบ่ให้ถึงสีตัวรถเลยเลยครับผมอ่ะก็ที่มีพิเศษนะครับเวลาเปิดประตูนี่ครับผมก็จะมีไฟข้างล่างให้ครับผมเวลาเขาไปจอดอยู่โค่นตมโค่นหยังเนาะก็สามารถเห็นได้ชัดเจนครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่า กันลื่นไถลครับลื่นไถลเพิ่นว่ากันขืนเวลาขึ้นครับบ่ให้มันลื่นนะครับผมใส่เพิ่มติดตั้งให้เหมือนเดิมครับอ่ะ เอาเบื้องด้านหลังครับอันนี้ roll bar จากโรงงานเลยครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่น Wildtrak มันจะมี roll bar ราว roll bar ให้พร้อมเรียบร้อยเนาะครับผมตัวนี้ครับมีเฉพาะ XLT ขึ้นนะครับตัวนี้ที่เหยียบข้างๆนะครับผมเหยียบขึ้นข้างๆเวลาเขาไปจอดติดใต้กำแพงนี่ครับผมเปิดประตูฝาท้ายบ่ได้นี่ครับก็สามารถเหยียบข้างๆนี่ขึ้นได้สบายๆครับผมเห็นบ่ครับนี่ครับโอ้ขึ้นง่ายแฮงคนว่า ส่วนด้านหลังนี่ครับผมก็ที่ติดครอบ ฝากระโปรงท้ายครับผมตัวนี้เขาคำว่า FORD เนี่ยครับติดตั้งให้กันเวลากันหินกันกระแทกที่มันโดนเนื้อสีครับก็สามารถป้องกันได้เลยทีเดียวครับตัวนี้ครับก็ที่ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่า Ranger เนี่ยก็เป็นตัวหนังสืออะคริลิกครับผมอันนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งเลือกได้ครับว่าจะเป็นแบบดำเงาดำด้านหรือว่าสีเดียวกับตัวรถก็สามารถติดได้คือกันเด้อครับผมเด้อตัวนี้อ่ะ มาเบิ่งตัวนี้ครับ พระเอกคือกันครับตัวนี้ครับเป็นกันชนท้ายครับผม Hamer ใหม่ล่าสุดเลยครับมี เซ็นเซอร์ให้พร้อมติดมาจากโรงงานก็สามารถเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ได้เลยครับผมมีห่วงพร้อมครับห่วงลากจูงคือกันครับ ฮอดลากฮอด18ล้อผมนี่เพราะว่าผมได้ผมว่านี่สุดยอดครับมักหลายครับนี่แล้วมีเอียงออกเขาเรียกว่า เวลาเขาลากลงลากเรือลากรถที่ว่า มีตะขอมีห่วงนะครับเขาสามารถใส่ได้ครับผมตัวนี้ครับใส่เพิ่มเติมได้เด้อครับบ่ต้องห่วงครับสำหรับสติกเกอร์เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนได้คือกันเขาจะเอาหางล้านซื้อเจ้าของรักคนนั้นรักคนนี้ทีก็สามารถเปลี่ยนได้ได้ครับมาเบิ่งภายในของคันนี่ครับ ที่ผมบอกครับรุ่นนี้มันเป็น4 wheel เนาะครับเคลื่อน4ล้อ 2.0 110 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่500 นิวตันเมตรครับผมตัวนี้ กับคน จอทัชสกรีนกลางนะครับผม12 นิ้วครับตัวนี้ครับจอทัชสกรีนแบบ Sync 4A ครับ Sync 4A มีอย่างแน่กับเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครับผมก็สามารถติดตั้งได้คือกันครับผมพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันครับปรับขึ้นสูงลงต่ำซูมเข้าออกได้ตามสะดวกสบายครับเบาะหนังแท้จากโรงงานแล้วก็ปรับเบาะนี่สามารถปรับได้8ทิศทางครับขึ้นสูงลงต่ำซ้ายขวาเดินหน้าหน้าหลังได้สบายครับผมสุดยอดครับ <laughs> สำหรับลูกค้าถ้าคนทั้งบ้านที่สนใจนะครับผมเพจบ่าวแทนนะครับบ่แม่นว่าจะเป็น YouTube หรือว่า แฟนเพจนะครับคำว่าบ่าวแทนฟอร์ดพระนคร Channel นะครับผมเบอร์โทรนะครับบ่าวแทนอยู่ข้างล่างเลยครับ 0635462789 ครับ 0635462789 ครับผมโอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ